รับสมัครลูกเขยให้อีแม่ มื้อนี้บ่เอาดอกค่าดองนั่น ขี้คร้านเอา นานได้ ซั่วสิถ่าค่าดองล้านห้าเด้อ พอดีดอก ข้อยขึ้นคาน บ่ได้ผัว พี่น้อง บ่ขอหยังลูกเขยมื้อนี้ ขอแค่ขยัน ขยันทำงาน ขยันทำงานบ่แม่น ขยันทำงานนี่บ่แม่นขยันเฮ็ดการบ้านยามมื้อแลงเด้ ขยันทำงานก็คือ หนึ่ง คุณสมบัติ ปิ้งไก่เป็น คนลาบเป็น ที่สำคัญ ตำบักหุ่งให้เป็น และสำคัญที่สุด การบ้านยามมื้อแลง อย่าลืมเฮ็ด โอเคบ่ ค่าดองบ่เอา เอาความขยันเป็นหลัก โอเคเนาะ มา สมัครมา เดี๋ยวคัดกรองอย่างดี ให้อีแม่เลือก โอเค